มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิงกี้เตรียมตัดผมแล้วค่ะ ทีมข่าวนายเอนเตอร์เทนรายงานความคืบหน้า ดาราสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชพร้อมพวกอีก 19 คน ระหว่างพิจารณาคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ล่าสุดมีรายงานว่าภายหลังจากการแยกกักโรค 5 วัน ได้ส่งตัวพิงกี้แล้วก็คุณแม่เข้าสู่แดนแรกรับนะคะสำหรับผู้ต้องขังใหม่ ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าพิงกี้มีการตัดผมสั้นนั้นเป็นไปตามกฎของทางเรือนจำสำหรับประเด็นที่ว่ามีใครมาเยี่ยมบ้างหรือไม่ทางเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ตอบได้แค่เพียงหากบุคคลนั้นมีรายชื่อเป็น1ใน10บุคคล ที่ทางผู้ต้องขังอนุญาตให้เข้าเยี่ยมก็สามารถเข้าเยี่ยมได้ แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยว่ามีใครบ้างค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ